หลง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เข้าใจไหม อยู่บ้านนะ
คนบ้าเห็ด เห็ดก็ออกพี่น้องเอ้ย ไม่มีเวลาไปหา
ว่าจะเอาซาเล้งไป แต่ว่าซาเล้งของเราเต็มอยู่นะท่าน อยู่บ้านนะหนูนะ ไม่ได้ไปนะ เออ ไปไป
เห็ดออก
เข้าบ้าน เยอะมาก เป็นหมานะ
ตะอ้วนตอนกลับขอแวะดูตรงนั้นนิดนึงหน่อยได้ไหม
ไปเดินทางทุกท่าน วันนี้เราก็ไปวัดนะท่านแต่เช้านะฮะ วันนี้เราจะไปวัดนะ ไปที่สำนักสงฆ์บ้านโพนม่วงนะท่าน จะไปที่สำนักสงฆ์บ้านโพนม่วง ไม่ได้เอาซาเล้งไปนะฮะ ใจผมนะ ถ้าเอาซาเล้งไปเนี่ย ผมจะเอาเหล็กเสาเนี่ยไปถวายพระอาจารย์นะ เอาเหล็กเสาของเฮียปิงเนี่ย ไปถวายพระอาจารย์เลยนะ แต่ว่า
อับดืออะไรวะ
เหล็ก ไอ้ซาเล้งของเราเนี่ย มันของมันเต็มอยู่นะท่าน พอดีว่าผมเนี่ยไม่ได้เอาของลงนะ เออ ถ้าเอาลงคนเดียวก็ลำบากอีก ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้วันอื่นก่อนแล้วกัน
เหม็นแต่เยี่ยวหนูเนาะในรถ
ตอนนี้เราก็เดินทางนะครับ ไปที่สำนักสงฆ์ ตอนเข้าพรรษาเราก็ไปเวียนเทียนอยู่ที่นั่นนะท่าน รู้สึกว่าตอนเข้าพรรษาเนี่ย เราเวียนเทียนตอนทำงานเสร็จ ตอนที่เราหล่อองค์พระเสร็จพอดี
ทำที่
แล้วก็
มุงหลังคา
เวียนเทียนเข้าพรรษา พอออกพรรษาเราก็ไปออกที่สำนักสงฆ์นี่แหละนะท่าน สลับกันกับสำนักสงฆ์บ้านโนนรุ่งเรือง เดี๋ยวปีหน้าค่อยไปโนนรุ่งเรือง สลับกัน ไม่รู้มาดามไปวัดไหนอะนะ มาดามน่าจะไปวัดโนนรุ่งเรืองหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่าไปที่โพนม่วง หรือว่าไปวัดใหม่ที่ไม่มีคน เอาวันนี้ก็ มื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ย ออกพรรษา <coughs> หลังจากออกพรรษาเสร็จนะ ทางวัดหรือสำนักสงฆ์ต่างๆ ก็จะมีการก่อสร้างนะพี่น้องเอ้ย จะมีการก่อสร้างเพิ่มเติม นะครับ ที่สำนักสงฆ์ นะครับบ้านโพนม่วงก็จะมีการทำศาลานะครับ ศาลาโรงครัวเนาะ จะมีการทำศาลาโรงครัวนะครับท่าน น่าจะประมาณ 6 ต้นมั้ง ถ้าเดาไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ 6 ต้นนะครับ เดี๋ยวไป ดูสอบถามอีกทีหนึ่งก่อน ว่าจะก่อสร้างโรงครัวเนี่ยกี่ต้น เพราะว่าที่สำนักสงฆ์บ้านโพนม่วงไงยังไม่มีโรงครัวนะท่าน เวลาฝนตกฟ้าร้องกับบ่มีทำมองอยู่พี่น้องเอ้ย มองล้างถ้วยล้างจานกับบ่มี มันลำบากเวลาฝนตกนะ ทางชาวบ้านนะ ก็เลยคุยกันอยากจะสร้าง โรงครัว นะครับ ส่วนผมก็อาจจะเข้าร่วมอยู่นิดหน่อยนะท่าน อาจจะเข้าร่วมนะครับ พร้อมกับ FC ผู้ใหญ่ใจบุญ นะครับ นี่เราก็ไปแต่เช้ามืด โอเคทุกท่านก็ขออนุญาตเดินทาง โน่นแหละไปเจอกันที่สำนักสงฆ์นั่นแหละ สวัสดีครับผม โอ้ โทรศัพท์